ลังเลือกที่จะซื้อจักรยานเสือภูเขา ร้อยยี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าคิดไม่ผิดอย่างแน่นอน เพราะว่าเราสามารถที่จะมาอัพให้ขี่เบาเหมือน ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ได้ สวัสดีครับผมกะทินะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับว่าทำไมถึงผมเลือกปั่นจักรยานเสือภูเขา ร้อยยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจักรยานเสือภูเขา ร้อยยี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยนะครับผมเป็นจักรยานที่ขี่สนุกมากๆนะครับ เวลาออกตัวเนี่ยนะครับผมก็จะรู้สึกนะครับตื้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าล้อมันใหญ่นะครับ แต่ว่าเวลาลอยตัวไปแล้วเนี่ยนะครับผมขี่ดีเลยนะครับ เวลาไหลปลายเราก็ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เวลาเราปั่นทางแทร็กเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าขี่ลูดได้มันมากๆนะครับผมเพราะว่ามีล้อที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมมีล้อที่ใหญ่เนี่ยนะครับมันก็เลยลูดได้ง่ายนะครับ สมมุติว่ามีหลุมกว้างอยู่สักประมาณนี้นะครับ ร้อยยี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยนะครับผมมันผ่านไปได้ง่าย แต่ว่าหลุมเล็กสักประมาณนี้ยกตัวอย่างนะ แล้วถ้าเป็นล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า หรือล้อ ยี่สิบหก เนี่ยมันจะเกิดโอกาสนะครับผมทำให้หัวทิ่มหรือว่าล้มลงไปได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างนึงเนี่ยนะครับผมล้อใหญ่เนาะมันก็จะมากับยางที่ใหญ่นะครับมันทำให้ขี่เนี่ยนิ่มมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและมีความมั่นใจมากๆในการทำความเร็วในการไหลปลาย แต่ว่าตอนช่วงในการสปรินต์อย่างขึ้นเขาอย่างนี้เนี่ยนะครับผมออกแรงค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าล้อใหญ่มันก็จะเป็นข้อเสียของมันตรงนี้นั่นแหละนะครับใครที่กำลังเลือกที่จะซื้อจักรยานเสือภูเขา ร้อยยี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าคิดไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะมาอัพให้ขี่เบาเหมือน ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ได้นะครับผมอัพยางนะครับผมอัพดุมลื่นๆนะครับผมไบเทคโนวาเทคนะครับผมหรือว่าเลือกซื้อล้อชุดนะครับสัก สามสี่ พันเนี่ยนะครับบวกกับอัพยางให้เล็กลงนะครับผมบอกเลยนะครับว่าขี่สนุกไหลลื่นมากๆเลยทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับอัตราทดที่เท่ากันนะครับผมขี่ไปได้ดีกว่า ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วกับ ร้อยยี่สิบหก นิ้วด้วยนะครับผมขอบคุณครับ